Thailand Japan Student Science Fair 2020 เป็นการประชุมวิชาการเพื่อนำเสนอโครงงานด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ระหว่างนักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย กับโรงเรียน Super Science High School ประเทศญี่ปุ่น โดยเริ่มจัดเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2558 การจัดงาน Thailand Japan Student Science Fair 2020 เป็นการจัดงานครั้งที่ 3 แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดงานในรูปแบบออนไลน์ ผู้เข้าร่วมงานดังกล่าวประกอบด้วย นักเรียน ครูผู้สอน ผู้บริหาร และผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ทั้งไทยและญี่ปุ่น รวมทั้งสิ้น 1,957 คน ศาสตราจารย์ดร.คาจิตะ ทากาอากิ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ปีค.ศ. 2015 บรรยายพิเศษเรื่องอนุภาคนิวตริโน รองศาสตราจารย์ดร.อัญชนาประเทพ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ผู้ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ โครงการมนุษย์และชีวมณฑลของยูเนสโก MAB ประจำปีพุทธศักราช 2555 บรรยายพิเศษเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ และการอนุรักษ์หญ้าทะเลในประเทศไทยสำหรับผู้รักท้องทะเล มีการนำเสนอโครงงานในรูปแบบ Oral Presentation และ Poster Presentation ในสาขาวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ รวม 124 โครงงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม Science Activity และกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ Field Trip ในรูปแบบออนไลน์ การจัดงานได้รับความร่วมมือจากอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง รวมทั้งนักศึกษาระดับปริญญาโทและเอก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ทำหน้าที่ช่วยกำกับดูแลระบบเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรัง สนับสนุนเครื่องสำรองไฟฟ้าสำหรับใช้ในการจัดงานกรณีกระแสไฟฟ้าขัดข้อง และบริษัท TOT จำกัดมหาชน สนับสนุนสื่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต TOT Premium Lead Line อินเทอร์เน็ตอย่างดียิ่ง การจัดงาน Thailand Japan Student Science Fair 2020 ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งตามวัตถุประสงค์เป้าหมายของการจัดงานทุกประการ อีกทั้งยังสร้างความประทับใจและมิตรภาพระหว่างนักเรียนไทยและนักเรียนญี่ปุ่น ภายใต้คำขวัญ Seeding Innovation Through Fostering Thailand Japan Youth Friendship.